สวัสดีครับ พอดีได้รับมอบหมายมานะไม่ใช่รับมอบหมายแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เสนอมาว่าอยากจะให้บรรยาย หัวข้อซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่มากหัวข้อหนึ่งสำหรับ ผมนะก็คือหัวข้อว่ากว่าจะมาเป็นไบเบิลนะแน่นอนเวลาเราพูดถึงกว่าจะมาเป็นไบเบิลบางครั้ง เราก็จะนึกถึงแค่ว่า พระคัมภีร์แต่ละเล่มมันเขียนขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมหกสิบหกเล่มปฐมกาลจนถึงเฉลยธรรมบัญญัติโมเสสเขียนเมื่อปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว ในมุมมองของผมนะหัวข้อนี้เป็นหัวหัวข้อที่ ใหญ่แล้วก็ยากกว่านั้นมากนะเพราะมันเกี่ยวข้องกับ ทฤษฎีเกี่ยวกับการเขียนนะเขียนสมัยไหนยุคไหนเขียน ผ่านอะไรวิธีการส่งต่อนะส่งต่อกันยังไง ความคลาดเคลื่อนของตัวบทเป็นยังไงบ้างนะในการศึกษา เกิดแคนนอนขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยนะแคนนอนหมายถึง สารระบบที่มันมีเนี่ย ระบบนี้มันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้ว ถูกแปลยังไงบ้างส่งต่อมายังไงบ้างรวบรวมกลายเป็นไบเบิลแบบที่เราใช้ยังไงบ้างยิ่งกว่านั้น การศึกษาสมัยใหม่เมื่อศึกษากลับไปถึงตัวบทโบราณเป็นยังไงบ้างนะอันนั้นอันนี้หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะ ในแง่หนึ่งเรามองว่าพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่มันสำเร็จแล้วคือมัน settle down ตั้งแต่ อย่างน้อยๆก็ ศตวรรษที่สี่ก็แล้วกันนะจริงๆมันอาจจะเร็วกว่านั้นนะฮะ settle down ไปแล้วหมายถึงมันจบแคนนอนไปแล้ว เขียนเสร็จแล้วนะแต่ว่า ในมุมของผมนะตลอดประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์เนี่ยมันมี การเปลี่ยนแปลงของเท็กซ์เล็กๆน้อยๆตลอดเวลา ไว้เราจะคุยกันเรื่อยๆยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนจบของมาระโกที่ ถ้าเราไปอ่านในพระคัมภีร์ก็จะเขียนว่า สำเนาโบราณที่เก่าแก่ที่สุดส่วนมากไม่มีข้อความนี้ใช่ไหมมาระโกบทสุดท้ายหรือยอห์นบทที่แปดหรือเปล่าแปดหรือเจ็ดเรื่องผู้หญิงที่ ล่วงประเวณีและถูกพามาหน้าพระเยซูถามว่าจะเอาหินขว้างดีไหมอะไรเงี้ยนะแล้วพระเยซูก็บอกว่าใคร พระเยซูก็ก้มลงเขียนใช่ไหมแล้วบอกว่าใครไม่มีบาปก็ขว้างก่อน ซึ่งพระคัมภีร์ จำนวนมากก็เขียนว่า สำเนาโบราณที่เชื่อถือได้จำนวนมากไม่มีข้อนี้ กระบวนการเหล่านี้ทั้งหลายนะครับเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์แล้วก็ มัน มันเรียกร้องเราให้ตั้งคำถามว่า พระคัมภีร์มีลักษณะ เป็นยังไงลักษณะของพี่คือวิกฤตนะครับคือแข็งทื่อไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีการตีความใหม่ไม่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกแล้วหรือมันเป็นอะไรที่ มีปรากฏไปเรื่อยๆเหมือนกับที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนเป็นไม่ใช่คนตายนะเป็นพระเจ้าของ อับราฮัมอิสอัคและยาโคบแต่บอกว่าเป็นพระเจ้าของคนเป็นอะไรเงี้ยพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่เป็นของเป็นหรือเป็นของตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำถามพวกนี้เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าเวลาจะพูดเรื่องนี้มันยาวดังนั้นผมจะ พูดไป เสนอไปทีละอย่างก็แล้วกันนะครับอย่างแรกนะครับ เมื่อเราพูดถึงพระคัมภีร์นะเราแน่นอน เราพูดถึงพันธสัญญาเดิมก่อนผมก็ค่อนข้างจะ ชื่นชอบพันธสัญญาเดิมนะเป็นนักวิชาการพันธสัญญาเดิมไม่ใช่พันธสัญญาใหม่นะฮะ เวลาเราพูดถึงงานเขียนโบราณเนี่ย ปัญหาใหญ่ๆของงานเขียนโบราณทั้งหมดก็คือว่า มันเขียนก่อนการเกิดขึ้นของแท่นพิมพ์ ใช่ไหมครับ แท่นพิมพ์เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือทำให้งานที่ สมมุติเรามีต้นฉบับหนึ่งอันเนี่ยนะงานที่เกิดจากแท่นพิมพ์เนี่ย มันจะเหมือนกันทั้งหมดต้นฉบับของมันคือไอตัวแม่พิมพ์ใช่ไหมงานที่ออกมาต่อจากนั้นก็จะเหมือนกันหมดเพราะมันเป็นแท่นพิมพ์มัน มัน บายพาสความ error ของมนุษย์ไปความผิดพลาดของมนุษย์ไปแต่ว่างานโบราณนะมันไม่มีแท่นพิมพ์ สมมุติผมนะสมมุติเราเชื่อว่าโมเสสเขียนปฐมกาลก็แล้วกันนะซึ่งนักวิชาการจำนวนมากไม่ได้เชื่ออย่างนั้นนะ สมมุติเราเชื่อว่าโมเสสเขียนปฐมกาล หลังจากโมเสสเขียนเสร็จนะครับไม่ว่าจะเขียนลงบนหินหรือบนกระดาษหรือบนหนังสัตว์ก็ตาม มันจำเป็นจะต้องถูกส่งต่อ ไอ้แผ่นแรกที่ถูกเขียนเนี่ยเราเรียกว่า autograph auto แล้วก็ graphe นะ auto แปลว่าตัวเองนะ self หรือว่า being อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ graph ก็แปลว่าเขียนนะแปลว่าเขาเขียนเองอะไรเงี้ย ถูกเขียนขึ้นมาเอง จริงๆมันนับว่าเป็น manuscript ด้วยแต่ว่าช่างมันเราเรียกมันแค่ autograph นะ สมมุติมีผมผมเป็นรู้จักกับโมเสสก็แล้วกันผมเป็นใครก็สักคนหนึ่งเป็นโยชูวาก็ได้ ผมอยากจะคัดลอกงานของโมเสสผมต้องทำยังไงนะผมก็ต้องเอางานของโมเสสมาตั้งไว้ข้างหน้าใช่ไหมครับตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ เอาหนังสัตว์เอากระดาษพาปิรัสหรือเอาอะไรก็แล้วแต่มาแล้วผมก็ดูแล้วก็คัดลอกดูแล้วก็คัดลอกดูแล้วก็คัดลอกนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน จบ เล่มหนึ่งนะ ปัญหาก็คือว่ามนุษย์นะครับมันมีความ error ของมันก็คืออย่างเช่น อ่านผิดเขียนผิดใช่ไหมฮะหรือว่า คุณเคยอ่านหนังสือ ภาษาอังกฤษผมอ่านหลายๆครั้งนะอ่านแล้วเนี่ยพอมันขึ้นบรรทัดใหม่นะอ่านไปอ้าวบรรทัดเดิมคือเราอ่านผิดเราแบบสายตาเรากวาดไปแล้วมันกลับมาที่เดิมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะมันอ่า มันจะมีความผิดพลาดอย่างเงี้ยค่อยๆปรากฏขึ้นมาทุกครั้งที่มีการคัดลอกนะอย่างเช่นคำเดิมมันถูกเขียนซ้ำคำบางคำมันถูกข้ามไปหรือว่า ตัวอักษรบางตัวมันเขียนผิด เขียนผิด ถ้าเป็นภาษาไทยยกตัวอย่างชอช้างกับซอโซ่อย่างเงี้ยมันเหมือนกันใช่ไหมซอเสือกับลอลิงอย่างเงี้ย มันอาจจะเขียนผิดได้ หรือแม้แต่ตัวที่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่เสียงเหมือนกันอย่างเช่นรอเรือกับลอลิงในภาษาไทยเนี่ย เวลาคุณอ่านคำคำหนึ่งออกมาเนี่ย คุณอ่านรีบๆใช่ไหมแล้วก็บางทีเขียนแล้วมันเขียนผิดนะแต่โอเคแหละภาษาฮีบรูมันลักษณะคำมัน มันมีพื้นที่ให้ผิดพลาดมากกว่าภาษาไทย พวกนี้เรียกว่าความผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจนะความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะยังไงก็เกิดในการคัดลอกแบบโบราณนะครับไม่มีคัมภีร์ไหน ที่ไม่เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้นะผมยืนยันมีนะครับ เนี่ยเรียกว่าข้อผิดพลาดที่ไม่ตั้งใจเกิดจาก human error ความผิดพลาดของมนุษย์แต่มันมีความผิดพลาดอีกแบบหนึ่งนะครับที่เกิดจากความตั้งใจ อย่างเช่นนะครับ การเขียนอธิบายใส่เข้าไปในตัวเทคหมายความว่ายังไงหมายความว่า สมมุติ ผมคัดลอก คัมภีร์ของโมเสสมานะแล้วมันมีคำที่คนในรุ่นของผมโอเคมันคัดลอกกันมาหลายรุ่นแล้วล่ะผมเป็นผู้รู้ในสังคมนั้นนะแล้วก็มันมีคำหนึ่งสมมุติสมมุตินะนะจริงๆคำนี้เขาเข้าใจกันสมมุติเป็นคำว่าซับบาตสบาโต คนในรุ่นของผมเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าซับบาตไม่เข้าใจคำว่าสบาโตแล้วนะ ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีใส่ footnote ใช่ไหม คัมภีร์โบราณมันไม่มี footnote เขาทำไงเขาก็เขียน add เข้าไปข้างหลังว่าหมายถึงอะไร และวันสมมุติมันมีคำว่าซับบาตโผล่มาผมก็จะบรรยายข้างหลังเลยว่าหมายถึงวันที่พระเจ้าทรงบัญชาให้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคำพวกนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ใน manuscript manuscript มาจากคำว่า manual แปลว่ามือนะ manual ก็ด้วยตัวเองอะไร script ก็แปลว่าเขียนนะก็คือฉบับคัดลอกด้วยมือ ดังนั้นไอ้ฉบับที่ผมคัดลอกเนี่ยที่มันมีคำอธิบายของคำว่าซับบาตเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นต้นฉบับของคนคัดลอกต่อๆไปดังนั้น ฉบับคัดลอกที่ต่อจากผมไปเนี่ยทั้งหมดนะก็จะมีคำอธิบายนี้ติดเข้าไป นี่เป็นคำอธิบายเป็นเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากการตั้งใจนะฮะ ความผิดพลาดจากการตั้งใจนะมีได้หลายแบบนะเมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างแบบหนึ่งนะอาจจะเกิดจากการที่ ผู้คัดลอกรู้สึกว่า ข้อความตอนนี้ไม่ authentic ไม่ไม่ authentic ภาษาไทยว่าอะไรไม่ ไม่น่าจะเป็นข้อความที่ถูกต้อง ก็เลยข้ามข้อความนี้ไป หรือ รู้สึกว่าคัดลอกมาผิดก็เลยแก้อะไรเงี้ยนะมีเยอะแยะนะ หรือ add เนื้อเรื่องเข้ามาเลยบางครั้งนะอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกตอนท้ายของมาระโกหรือว่า ยอห์นบทที่สี่ก็นานาจิตตังว่ามันเป็นการ add เข้าไปหรือว่า manuscript ยุคหลังมันลืมคัดลอกอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าพวกนี้มันเป็นข้อผิดพลาดที่ ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอๆนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้นะแต่ว่าสองลักษณะนี้เป็นหลักๆก็แล้วกันนะที่เป็นเป็นลักษณะข้อผิดพลาดหลักๆที่เราเห็นในพระคัมภีร์ซึ่งแน่นอนข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือข้อผิดพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจนะซึ่งเป็นเรื่องเล็กเพราะว่า เอ่อก็ก็เราเข้าใจได้มันเป็นมนุษย์คัดลอกนะมันผิดบ้างผิดเล็กผิดน้อยอะไรเงี้ยมันเข้าใจได้มันยังสามารถตรวจเช็คได้จากการเอา เอกสารจำนวนมากมาเทียบกันว่า คำนี้มัน มันผิดยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ นี่เป็นอย่างแรกเป็นการคัดการคัดลอกคัมภีร์โบราณมันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ เราพันธสัญญาเดิมนะครับ ทฤษฎีเกี่ยวกับพันธสัญญาเดิมเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะผมจะไม่พูดทฤษฎีทั้งหมดก็แล้วกันแต่หลักๆแล้วเราเชื่อว่า เราเชื่อว่าผมนับตัวเองเป็นเราด้วยนะ ตาม <laughs> ตาม tradition แล้วเนี่ยเราเชื่อว่า โมเสสเป็นคนเขียนห้าเล่มแรกนะแต่แน่นอนว่าในวงการวิชาการส่วนใหญ่นะครับ ใช้คำว่าส่วนใหญ่วิชาการที่พูดถึงนี่ไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้ที่เขียนหนังสือก็นับเป็นนักวิชาการนะหมายถึงคนที่เขียนงานด้วยกระบวนการทางวิชาการแล้วก็ผ่านการ peer review peer review คือ ส่งบทความวิชาการตัวเองไปตีพิมพ์แล้วก็ถูก วิจารณ์จากคนอื่นโดยส่วนใหญ่จะเป็นการวิจารณ์แบบ blind blind review นะ blind ก็คือว่า double blind ก็คือเราไม่รู้ว่าใครอ่านงานเราแล้วก็คนที่อ่านก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนงานมาอันนี้เป็นวิธีการทางวิชาการในการ ตรวจเช็คงานเขียนนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นวิชาการหรือเปล่าวิชาการส่วนใหญ่ที่ผมพูดถึงหมายถึงเซนส์นี้นะไม่ใช่หมายถึงแบบคนมีดีกรีแล้วก็ใช้ มีความคิดแบบเชิงวิชาการนิดหน่อยแล้วเขียนไม่ได้พูดแบบนั้นนะ นั้นวิชาการผมจะค่อนข้าง strict sense นิดนึงจะจะพูดถึงในขอบเขตที่มัน strict นิดนึง นักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะ ไม่เห็นด้วยกับมุมมองที่เป็น convention ที่เป็นเป็นอนุรักษ์นิยมแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องนั้นแต่แน่นอนต้องพูดเพราะว่าสุดท้ายจะพบว่าผมเอียงไปในทางวิชาการมากกว่านะครับ ทีนี้ ไม่รู้ว่าใครเขียน แล้วก็เราไม่มี ฉบับคัดลอกที่มันเก่า อยู่ในมือเลยนะสมมุติว่าเราเรายังไม่พูดถึง Dead Sea Scroll นะเราไม่มีฉบับคัดลอกของพันธสัญญาเดิมที่เป็นภาษาฮีบรูที่มันเก่า และมีความหนามีจำนวนยาวๆเลยนะครับจนถึงศตวรรษที่สิบเอ็ด ตอนที่สิบเอ็ดก็คือปี หนึ่งพัน ต้นๆนะซึ่งไกลมากใช่ไหมถ้าเกิดโมเสสเขียนจริงเนี่ยมันเขียนประมาณ สองพัน ปีก่อนพระเยซูเนี่ยแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ยมันคือ สามพัน ปีต่อจากนั้นเลยเราไม่มี สำเนาโบราณที่เป็นภาษาฮีบรูของอันนี้สักเท่าไหร่ถ้ามีก็จะเป็นแบบชิ้นที่มันเป็นเศษแบบมีเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้เป็น สมบูรณ์จนครบเล่มนะ เรามีพันธสัญญาเดิมที่เป็นภาษากรีกเป็นภาษาละตินอันนี้มีอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ที่เป็นภาษาฮีบรูเนี่ยเราไม่มี นะครับ จนเล่มที่มันสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยเป็นเล่มที่อยู่ในศตวรรษที่สิบเอ็ด อยู่ในกลุ่มของสิ่งที่เราเรียกว่า Masoretic Text นะก็คือ ตัวบทที่เป็นกลุ่มที่พวกกลุ่ม Masoretic นะเป็นคนคัดลอกนะครับซึ่ง Masoretic ก็เป็นแค่กลุ่มหนึ่งในนักคัดลอกมันมีกลุ่มที่คัดลอกคัมภีร์หลายกลุ่มแต่กลุ่ม Masoretic ก็จะดังที่สุดเพราะกลุ่มนี้ ค่อนข้างเด่นเรื่องการสร้างระบบสลักอะไรก็ตามขึ้นมานะแล้วก็ text ที่เขามีเนี่ยมันจบทั้งเล่มนะครับ พันธสัญญาเดิมเวลาเราเปิดภาษาฮีบรูอ่านนะครับ อย่างสมมุติเปิด Bible Hub อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดดูเทคภาษาฮิบรูหรือว่า พระคัมภีร์ภาษาฮิบรูอย่างของ Biblia Hebraica เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ อย่างนี้นะครับเล่มนี้ เป็นเทคภาษาฮิบรูเนี่ยฮะ เท็กซ์ในนี้เนี่ยก็จะเอามาจาก เล่มนั้นเป็นเป็นสำคัญจาก พวก Masoretic text เป็นสำคัญซึ่ง มันค่อนข้างใหม่ใช่ไหม Masoretic text ศตวรรษที่สิบเอ็ดมันใหม่มากเมื่อเทียบกับ ความเชื่อว่าพระคัมภีร์ถูกเขียนเมื่อไหร่นะครับ ดังนั้น โดยปกติเราก็เชื่อว่า Masoretic text เนี่ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีตำนานประเภทว่าพวกนี้นี่ถ้าเกิดผิดคำหนึ่งนี่มันจะต้องแบบว่าทิ้งฉีกทิ้งทั้งคัมภีร์เลยเวลาเจอชื่อพระเจ้าก็ต้องไปอาบน้ำอะไรเงี้ยนะแต่ก็ ก็เป็นตำนานไปผมคิดว่าไม่จริงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีความผิดพลาดอยู่เยอะใน text ใน Masoretic text นะ หลังจากนั้นนะครับ การค้นพบที่สำคัญของพันธสัญญาเดิมก็คือการค้นพบถ้ำคุมราน รวมถึงนักธรรมดีด้วยแต่ผมเอาคุมรานก่อนละกัน Dead Sea Scroll พวกนี้นะ Dead Sea Scroll เนี่ย ถ้าใครเคยได้ยินนะครับก็จะเป็น ถ้ำที่อยู่ในทะเลทรายถ้ำที่อยู่แถบ ทะเลตายนะในทะเลทรายนั่นแหละ นะครับก็แถบนั้น ก็จะมีถ้ำอยู่เยอะๆแล้วก็ในถ้ำก็จะมีไหที่บรรจุ ม้วนหนังสือ ของพันธสัญญาเดิมอยู่นะจริงๆไม่ได้มีแค่พันธสัญญาเดิมนะมีงานเขียนอื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดนะครับ ทั้งงานที่เป็นอะพอคริฟางานที่เป็นอธิกธรรมงานอื่นๆงาน ที่เหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์แต่ไม่เป็นอย่างเช่น เขาเรียกว่ามีส่วนที่เรียกว่า Genesis Apocalypse นะฮะ วิวรณ์ของปฐมกาลอะไรอย่างเงี้ยมีพระมีส่วนเสริมของปฐมกาลส่วนเสริมของโยบนะฮะอะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะครับ อยู่ในถ้ำนะและพบส่วนที่เป็นพระคัมภีร์ด้วยนะครับ เมื่อเราเอามาตรวจสอบนะ งานในในคุมรานเนี่ยมีทั้งที่เป็นภาษากรีก แปลเป็นกรีกแล้วซึ่งเราเรียกเรียกว่าเซปโตจินนะและที่เป็นภาษาฮีบรูอยู่อันนี้เราพูดถึงพันธสัญญาเดิมล้วนๆนะผมยังไม่ได้พูดถึงพันธสัญญาใหม่นะ เมื่อเราเอา text มาเปรียบเทียบกับ Masoretic text แล้ว ก็พบว่า มี text จำนวนไม่น้อยนะครับที่ เป็นภาษาฮีบรูนะที่เขียนแตกต่างกันและยิ่งไปกว่านั้น text ที่ถูกแปลเป็นกรีกในคุมรานและต่างไปจาก Masoretic text ก็มี จำนวนไม่น้อยนะครับ เราจะเห็นว่า มันมีความคลาดเคลื่อนในการส่งต่อตัว text อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่า เนื้อหาโดยรวมแล้วมันค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะโดยเฉพาะทิศทางเดียวกันคือความเชื่อคริสเตียนนะครับ Masoretic text ดูมีปัญหามากกว่าคุมรานด้วยซ้ำแต่อันนี้ไว้เราจะคุยกันในส่วนลึก ว่า ความคลาดเคลื่อนพวกนี้มัน มันคลาดเคลื่อนระดับไหนนะแต่ว่ามั่นใจสบายใจได้ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่เราจะต้องทิ้งพระคัมภีร์ไปเลยนะครับ กลุ่มคุมรานเนี่ยถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์นะเราจะเจอตัวละครหลักๆของยิวก็คือกลุ่มฟาริสีและสดูสีใช่ไหมครับซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพระวิหารโดยเฉพาะสดูสี เราเคยเชื่อกันว่านะปกติเรามักจะสอนกันว่ายิวเนี่ยมีความเชื่อแบบนี้แล้วเราก็สอนว่ายิวเชื่ออะไรบางอย่างแล้วก็คิดไปว่ายิวทุกคนไม่เชื่อแบบนี้อ๋อขอโทษขอขออภัยนะยิวทุกคนเชื่อแบบนี้นะผมพูดคำหยาบออกมา แต่ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์เองเราก็เห็นว่ามันมีความแตกต่างในกลุ่มก้อนของชาวยิวอย่างเช่น กลุ่มสดูสีนะก็เชื่อแค่เบญจบรรณห้าเล่มไม่เชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายไม่เชื่อเรื่อง วิญญาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฟาริสี เชื่อจำนวนมากบวกกับคำว่าโทราของฟาริสีนี่มันรวมไปถึง ทานัค มันไม่ใช่ทานัคมันรวมตั้งแต่ทานัคไปจนถึงทัลมุดด้วยนะ มิชนาด้วยนะไอ้พวกคำสอนที่เป็นคำสอนของบรรพบุรุษอะไรเงี้ยรวมอยู่ในคำว่าโทราคำว่าโทรามันแปลว่าคำสอนนะ ไม่ได้แปลว่าเบญจบรรณไม่ได้แปลว่าเบญจบรรณห้าเล่มนะโทรานี่มันหมายถึงคำสอนรวมๆนะ ฟาริสีก็ดูจะมีหนังสือเยอะมากนะส่วนสดูสีก็ไม่เยอะขนาดนั้น กลุ่มคุมรานถูกถึงในเท่าไหร่แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ย เราตั้งชื่อเขาว่ากลุ่ม โอเคแหละเอสซีนเป็นกลุ่มที่เรามีข้อมีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าเอกสารของคนกลุ่มนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่าจะนิยมไปทางกรีก หมายถึงนิยมพระคัมภีร์ที่แปลเป็นกรีกแล้วก็ นิยม งานที่เป็นอโพคาลิปส์นะงานวิวรณ์สารจำนวนมากนะทั้งที่อยู่ในพระคัมภีร์ทั้งที่อยู่ใน อธิกธรรมและที่ไม่อยู่ในอธิกธรรมนะจะอยู่ในไถของพวกเอสซีนค่อนข้างเยอะนะครับนั้นเห็นว่ากลุ่มนี้มีความคิดที่ เชื่อเรื่องการเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกมากรอพระเมสสิยาค่อนข้างมากซึ่งมีความคล้ายคลึงกับคริสตจักรยุคแรก มากกว่าฟาริสีและสดูสีนะครับ อันนี้ก็เป็น ผมพูดว่าผมพูดถึงประวัติศาสตร์พันธสัญญาเดิมนี่ไม่ได้พูดนะ ทีนี้ ในเมื่อมันมีสามกลุ่มนี้เราเห็นใช่ไหมว่าสามกลุ่มนี้คัมภีร์ของเขาเนี่ยมันคนละเล่มกัน ฟาริสีมีจำนวนเยอะมากใช่ไหมฮะสดูสีเอาห้าเล่มเอสซีน หนักกว่าอีกไม่อยู่ในระบบที่เราใช้เลยนะ แล้ว สารระบบพันธสัญญาเดิมมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้คือคำถามที่ค่อนข้างจะยากนะ นักวิชาการไม่ใช่นักวิชาการแหละ conservative ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่า มันสำเร็จตั้งแต่เอสราเนหมีแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ โอเคแหละมันเล่มสุดท้ายมันมาลาคีใช่ไหม ก็จะใกล้ๆแถวๆนั้นแล้วก็มีการปิดสารบบพันธสัญญาเดิมเรียบร้อยนะยิวเชื่อแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าเซปโตจินถูกแปลเนี่ย มีจำนวนเล่มมากกว่า พันธสัญญาเดิมที่โปรเตสแตนต์ใช้พันธสัญญาเดิมโปรเตสแตนต์มี จำนวนเล่มน้อยกว่าคาทอลิกและออร์โธดอกซ์ใช่ไหม ก็แปลจำนวน เซปโตจินเนี่ยคือมันแปลฮีบรูมาเป็นกรีกใช่ไหม แปลมากกว่าที่โปรเตสแตนต์ใช้แปลมากกว่าสารบบเดิมพันธสัญญาเดิมของโปรเตสแตนต์มันทำให้เห็นว่า ยิวยุคแรกนะครับเป็นไปได้ว่ายิวยุคแรกน่าจะอ่านงานมากกว่า ที่เราอยู่ใช้ในสารบบของโปรเตสแตนต์เรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น concept เรื่อง canon นะฮะเรื่องแบบว่าคัมภีร์เล่มไหนถูกตัดออกคำไหนเล่มไหน จัดเอาไว้บ้างเนี่ยผมคิดว่าเป็น concept ที่ค่อนข้างใหม่ไม่ได้เป็นวิธีคิดของโลกสมัยโบราณนะเขาอาจจะมองหนังสือเป็นกลุ่มรวมๆก็ได้ว่าอันนี้คือ sacred text เป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ก็อ่านรวมๆกันนะ ทีนี้ ตามตำนานนะฮะก็จะเชื่อว่าพันธสัญญาเดิมเนี่ยถูกเคาะ canon ที่ Council of Jamnia ที่การประชุมที่ยัมเนียประมาณคศเก้าสิบ แต่เราก็ไม่สามารถมั่นใจได้อยู่ดีว่ายัมเนียคศเก้าสิบมัน ตกลงฟันธงว่าใช้ชุดนี้หรือเปล่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพันธสัญญาเดิมเนี่ย สารบบพันธสัญญาเดิมเนี่ยถูก เคาะโดยชาวยิวไม่ใช่โดยคริสเตียนนะคริสเตียน ยุคแรกนะครับใช้หนังสือมากกว่าที่เราใช้ในในโปรเตสแตนต์นะแต่ผมกำลังไม่ได้ไม่ได้กำลังมาปฏิเสธสารระบบโปรเตสแตนต์นะผมกำลังพูดถึงประวัติศาสตร์เพียวๆนะ คริสตจักรยุคแรกใช้มากกว่านี้นะครับใช้ โดยเฉพาะพวกที่เป็น apocalyptic นะพวกงานวิวรณ์สารเนี่ยใช้กันเยอะนะครับเราจะเห็น พันธสัญญาใหม่จำนวน ข้อความในพันธสัญญาใหม่จำนวนมากที่ allude นะที่ allude ภาษาไทยว่าอะไรที่มีความเชื่อมโยงกับงานเขียนที่เป็น apocalyptic ค่อนข้างมากนะ ซึ่งไม่อยู่ในพระคัมภีร์ของเรา นะครับคริสเตียนยุคแรกใช้หนังสือเยอะมาก แล้ว วันหนึ่งเราก็ค่อนข้างเราก็ฟันว่าเราจะใช้หนังสือจำนวนค่อนข้างเยอะเนี่ยนะ เป็นหนังสือของเราแต่ว่า ยิวนะครับหลังจากที่ พระวิหารถูกทำลายในคศแปดสิบนะครับยิวก็เริ่ม วิวัฒนาการใช้คำว่าอะไร settle ตัวเองใหม่นะ สร้างเป็น เราเรียกว่า Rabbinic Jew นะ Rabbinic Jew เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังคศแปดสิบ Rabbinic Jew หมายถึงชาวยิวศาสนายูดายที่ circle อยู่รอบๆ Rabbinic Teaching นึกคล้ายๆอันนี้แล้วกันเถรวาทนะ เอาคือคือคำว่าเถรวาทในภาษาไทยเนี่ยมันมาจากคำว่าเถระบวกวาทะใช่ไหมก็คือคำพูดของพระสงฆ์คำสรุปของพระอะไรเงี้ยคำสอนของกลุ่มพระนะรับบินิกยูดาห์ก็จะเกี่ยวข้องกับคำสอนของพวกรับบีเป็นหลักนะเมื่อก่อนเนี่ย ศาสนายูดาห์มัน วนเวียนอยู่กับพระวิหารและก็คัมภีร์นะครับแน่นอนรับบีมีส่วนมากในการสอนก็จริงแต่ว่า มันไม่มากเท่ากับ ยูดาห์หลังจากการปฏิรูปศาสนาคศแปดสิบนี้เกิดรับบินิกยูดาห์ขึ้นนะ แล้วกลุ่มนี้แหละที่ เริ่มเคาะว่า พันธสัญญาเดิมจะต้องใช้เล่มไหนบ้างนะแล้วก็ออกมาเป็นชุด ที่โปรเตสแตนต์ใช้นะก็คือยิว ตีซะว่าศตวรรษที่หนึ่งศตวรรษที่สองเนี่ยเขาก็สรุปแล้วว่าเขาจะใช้พระคัมภีร์เท่านี้ จำนวนเล่มเท่านี้นะ แล้ว คริสเตียนก็เริ่มสงสัยว่าอ้าว ยิวใช้แค่นี้เราใช้มากกว่าอันไหนถูกนะมันก็จะไม่มันก็จะต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆจนถึงมาร์ตินลูเทอร์ใช่ไหมไปไกลมากนะพันกว่าปีละพันหกร้อยปีนะ มาร์ตินลูเทอร์ก็มาเคาะว่า เล่มอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน สารบบของยิวเราไม่นับเราเรียกมันว่า second canon นะมันอาจจะถูกเรียกเรียกว่า second canon ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแต่ว่า ลูเทอร์ตัด second canon ออกไปเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมอง มัน second canon ว่าเป็นหนังสือที่ได้รับการดลใจหรือเปล่านะอันนี้แล้วแต่นะเพียงแต่ว่า อยากให้เห็นความสำคัญของมันในเชิงประวัติศาสตร์หมายความว่าในประวัติศาสตร์มันถูกอ่านเป็น sacred text ของคริสตจักรยุคแรกด้วยนะ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ก็ถ้าอ่านก็ดีนะ ถ้าอ่านก็จะเห็นว่ามันมีชุดความคิดอะไรเกิดขึ้นบ้างในเวลานั้นอันนี้คือ คร่าวๆของพันธสัญญาเดิมนะส่วนพันธสัญญาใหม่ก็ อาจจะไม่ต่างไปจากนี้มากนะพันธสัญญาใหม่พอเขียนแล้วก็ ยุคแรกๆก็จะมีการศตวรรษแรกศตวรรษที่สองก็จะมีการ เลือกกันว่าเล่มไหนควรอ่านเล่มไหนไม่ควรอ่านนะมันจะมีหลายแคนนอนมากในในศตวรรษแรกนะแต่ว่า แคนนอนที่ถูกยอมรับมากที่สุดก็จะเหมือนกับแคนนอนที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ถูกยอมรับมากที่สุดก็คอนสแตนตินอย่างที่ชอบโดนโจมตีกันแต่จริงๆคอนสแตนตินไม่ได้เป็นคนเลือกนะแต่ว่ามันมี แคนนอนมันมีแนวคิดเรื่องสารบบที่ต่อสู้กันในเวลานั้นอยู่แล้วแล้วก็แนวคิดที่ได้รับชัยชนะมันคือแนวคิดที่ทำให้เกิดพระคัมภีร์ที่เราใช้ปัจจุบัน แล้วก็ council การประชุมมันแค่เข้ามายอมรับว่าอ๋อในเมื่อมันชนะแล้วเราก็ประกาศว่ามันเป็น ที่สุดก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งนี้การศึกษาพระคัมภีร์นะครับไม่ใช่เรื่อง ง่ายที่แบบว่า ก็ต้องต้องต้องยอมรับว่า Evangelical นะแล้วก็พวก นักปกป้องความเชื่อ Apologist จำนวนมากทำให้ หัวข้อเรื่องคัมภีร์ศึกษากลายเป็นเรื่องง่าย ไม่ได้ทำให้มันง่ายนะเพียงแต่ว่าเขาตัดทอนความ ความซับซ้อนความยากลำบากของหัวข้อนี้ออกไปเยอะจนผมรู้สึกว่า เราไม่สัตย์ซื่อต่อพระคัมภีร์นะฮะถ้าคุณอยากจะเป็น conservative ในคำของผมนั่นแหละก็คือคุณต้องสัตย์ซื่อกับพระคัมภีร์แม้กระทั่งความซับซ้อนของพระคัมภีร์เองคุณก็ต้องยอมให้มันซับซ้อนอย่างนั้น นะครับ คุณต้องยอมรับว่า มันมีปัญหาใน variation ของ text ไม่ใช่แค่พันธสัญญาเดิมนะมันรวมถึงพันธสัญญาใหม่ด้วยนะปัญหาเรื่อง variation ทั้งหลายเนี่ย ปัญหาเรื่องการต่อเติมการเพิ่มการตัดออกเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะครับและมันมีทั้ง major variation และก็ minor variation มี variation ที่ variation แปลว่าความ ความ แตกต่างอะไรเงี้ยนะทั้งที่เป็น minor ก็คือเรื่องเล็กๆอย่างที่ผมพูดในตอนแรกว่ามันอาจจะเป็นคำผิดหรืออะไรพวกเนี้ยแต่มันมี major ด้วยใช่ไหมมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหลักข้อเชื่ออยู่ในนั้นด้วย อย่างเช่น ยอห์นบทที่เจ็ดหรือบทที่แปดผมจำไม่ได้นะตอนจบของมาระโกนะซึ่งสองอันนี้มันเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อเรื่องอะไรมันเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อเรื่องสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกใช่ไหมมันมีทุกตอนได้รับการดลใจแล้วเรามักจะสอนกันว่า คือหลักข้อเชื่อนะสำหรับผมนะหลักข้อเชื่อไม่ใช่พูดเรื่อง พระเยซูตายและไถ่บาปนะแต่ว่ามันเป็นหลักข้อเชื่อเรื่องพระคัมภีร์ที่เกิดขึ้นในโปรเตสแตนต์ที่ว่าพระคัมภีร์ส่งต่อไม่มีข้อผิดพลาด อะไรเลยอย่างเงี้ยหลักข้อเชื่อนี้ต่างหากที่มันต้องตั้งคำถามว่า เฮ้ยมันจริงขนาดนั้นไหมในเมื่อเรามีหลักฐานอยู่ในมือว่า อย่างน้อยก็มาระโกและยอห์นตอนนี้กิจการก็มีนะฮะ มีหลายตอนนะครับที่มันเป็นปัญหาแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ เราจะทำยังไงกับชุดคำอธิบายนี้หลักข้อเชื่อนี้เราทำยังไงกับข้อมูลพวกนี้เมื่อมันปรากฏสู่สายตาครับ เอ่อ ผมไม่อยากให้เราไปตัดทอนว่าบางทีมันเข้าใจง่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้กำลัง discredit พระคัมภีร์นะมันมีวิธีการมองพระคัมภีร์ผ่านเลนส์แบบนี้แล้วก็ยังผมเชื่อพระคัมภีร์มากว่านี่เป็นพระวจนะของพระเจ้านะผมอ่านพระคัมภีร์ และผมทำตาม แต่ว่ามันผ่านการตีความนะแต่ว่าผมเชื่อว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งมันผ่าน วิธีการมองที่ ไม่ใช่ apologetic ไม่ใช่วิธีการมองแบบตัดทอนความซับซ้อนของมันออกไปนะ ก็อยากจะให้พี่น้องมีโอกาสได้ศึกษาอะไรแบบนี้แล้วก็ช่องนี้ก็จะทำหัวข้อแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วันนี้มาแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรไว้ก็มาเป็นเกริ่นเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะซึ่งเกริ่นไปครึ่งชั่วโมงนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังสนใจว่าจะศึกษาพระคัมภีร์นะ หัวข้อต่อไปที่ผมจะทำจะอยู่ในหัวข้อที่เรียกว่า lower criticism นะครับการวิพากษ์ ชั้นล่างนะ แล้วจากนั้นก็จะไป higher criticism นะแล้วก็เราก็จะไปดูเรื่องวิธีการตีความพระคัมภีร์กันว่า ผ่านทางการมองผ่าน lower แล้วก็ higher เนี่ย เราจะตีความพระคัมภีร์ยังไง lower criticism หมายถึงการ ดูตัวบทเทียบกับ variation ต่างๆว่ามันแล้วผมก็จะมามาพูดคุยกันว่าการศึกษาแบบนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ยังไง และปัจจุบันมันไปในทิศทางไหนแล้วก็ higher criticism ก็คือการดูบริบทนะครับว่าไอการศึกษาพระคัมภีร์ผ่านบริบทเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ยังไงนะคือสมัยก่อนมันไม่ได้ศึกษาแบบนี้หรอกใช่ไหมวิธีการศึกษาแบบนี้มันเกิดขึ้นใน ช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันก็เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะ แต่มันมีพัฒนาการของมันยังไงและมันไปต่อยังไงแล้วเราก็จะเข้าไปดูว่าแล้วเราควรจะอ่านพระคัมภีร์แบบไหนตีความยังไงมันมีคนให้ ความหมายมันมีคนให้วิธีการในการอ่านและตีความพระคัมภีร์ในแบบที่ ดีขึ้นยังไงบ้างในแบบที่น่าสนใจยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ ไว้เรามาคุยกันต่อนะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านขอบคุณที่นั่งฟังมายี่สิบเก้านาทีสามสิบนาทีนะซึ่งผมรู้ว่านานมากแล้วก็ หวังหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนในการศึกษาพระคัมภีร์นะ อย่าให้ ปัญหาพวกนี้มาเป็นอุปสรรคกับความเชื่อของท่านนะความเชื่อของเราอยู่บนข้อเท็จจริงที่ว่าพระเยซูตายและฟื้นเพื่อไถ่บาปเราพระเยซูเป็นพระเจ้านั่นเป็น หมุดหมายแห่งความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับไม่ใช่พระคัมภีร์นะ แน่นอนพระคัมภีร์มาจากพระเจ้าแต่อย่าเอาพระคัมภีร์ขึ้นไปเทียบเท่ากับพระเจ้าอย่าให้พระคัมภีร์กลายเป็นพระเจ้า ที่สี่ เรามีตรีเอกภาพก็ดีอยู่แล้วนะอย่าเอาอย่าเอาจตุรเทพเข้าไปใส่ในคอนเซ็ปต์ของคริสตศาสนานะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ